อยู่กับอีสานพากินชมเที่ยวนะครับ วันนี้พาลูกชายมาเล่นนานะครับ บรรยากาศโจ๊ะๆนะครับนี่ครับบรรยากาศทุ่งนานะครับ นะครับวันนี้ก็เดิน ชมวิวกันนิดๆนะครับ
ไปให้ บุญ เฮ้ย
เอ้ย
กู กูกู กู
ครับ
กู
เห็นพอเห็นบักลาปะ
เรือหมุน
เห็นบักลาปะ ครับบรรยากาศทุ่งนา นะพาบรรยากาศมาเล่นน้ำ นะครับบรรยากาศทุ่งนานะครับ น้ำล้ม นะครับ ดูข้าวนะครับบรรยากาศทุ่งนานะครับจะบรรยากาศดีๆนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดี นะครับ มา แตกปูงจู้วาย มาขอปูง นะครับบรรยากาศทุ่งนานะครับบรรยากาศโจ๊ะๆนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
<laughs> นะครับบรรยากาศโจ๊ะ โป่งพอมา เอ้ยโป่งคือเป็นอย่างกี้วะฮะ
ได้
อะไรก็ นะครับทุ่งนานะครับ
โอ้ย
ฮะ
โอ้ย
ไป
ดู
พูนมาจับปลาหนุน นะครับบรรยากาศทุ่งนานะครับผม โอ้ยพ่อป๋า ทุ่งนาเจอะๆนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ